อ๋อ บรรยากาศยกเสากุฏิเจ้าอาวาส หลวงพ่อชาลี เสาเอกเสาโทยกแล้ว เหลือตั้งแต่เสาตรีเสาจัตวา <laughs> ครับผม
เหยียบขาอีก
เอา
ลมพัดปลิวเลย
งานอยู่ <laughs> 4 3 12 34 15 พระท่านนายกข้างหลัง
เฮ้ย มันหุ่มก็บ่เป็นหยังดอก หุ่มก็อยู่
นั่นล่ะ มันจั่งเย็นพ่อตา
มันจั่งบ่ฮ้อน
มันจั่งเย็นอยู่กับป่าไม้
เฮ็ดตั้งสูงๆ นี่ล่ะ เฮ็ดตั้งสูงๆ
ครับ
ใบไม้บ่ค้างมันก็ได้แล้ว
โอ้ กุฏิพลังบุญ กุฏิเจ้าอาวาสวัดสว่างศิลา บ้านนาล้อม โอ้
เพิ่นสมบูรณ์เลย
ครับ
โอ้ย บ้านนี้คือสิเซาอะ
อันไหนก็พอ
ฮะ เออ มา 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 เอา แจก
เอาไปพวก เอาไปรถ เอาไป
เอาแจกกัน แจกกัน โอ้ย เอามา
โอ้ย โอ้ย เลี้ยว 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 เลี้ยว
เชื่อมติด เอาเหล็กมาติดเลย
เอาไปมุมพุ่นก็เอารถพูนมุมสุดๆ
โอ้ อีกสองเสา
มุมสุดๆ พุ่น เอาเสามุม
เสาไก่ก่อน
เนี่ย พ่อใหญ่สมบูรณ์ยังมาสับเสานี่ยังว่า โอ้ย คนไปยังไป อย่าเฝ้าแบบนั้น
อึบ มันสิพาเจ้าปีนเผามันเหรอ
เอาไป
เอาไป เอา มีต้นนี่แหละแตกปอกมาเลย
จังหวะ
มันอยู่ข้างพุ้น บ่ ต้นนั้นวะแตกปอก
เอาเอ็มร้อย เอาเอ็มร้อย คนละขวด คนละขวด เอาไป
สร้างเฮ็ดผิด ครับผม สวัสดีครับ
สร้างเฮ็ดผิด
สร้างเฮ็ดผิดมาก
สร้างเฮ็ดผิดดอก
แก้มยาสูบครับ มันจังสิแซ่บ
ครับผม
เอา สุดท้าย สุดท้าย
สุดท้าย ท้ายสุด เอา
สุดท้าย
ได้ ผู้ใดบ่ทันได้ยกบัดนี้ ยก
เอา ยก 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 ยก
สุดท้ายแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
ไป ไป เฮ็ดเล่นอยู่สิล่ะ
เอา
โอ้ คุณนี่ เดี๋ยวให้รถออกกันเลย
เออ เพิ่นเตรียมพร้อม
หาแนวไปห้องนะ มันพังต้องบักหลายเนาะ
พังบักหลาย มุมตีนมัน
บ่ถืกได้ยินนี่ บ่ถืกในบามันถืกพ่อเรียกว่า
นี่ยังเย็นพ่อตา นี่ต้นไม้อ้อมมันจังเย็น <laughs> บ่ มันบ่ใหญ่บ่แม่นเด้นี่ บ้านบ่ใหญ่บ่แม่นเด้ ชวดเลี้ยวนี่โอ้ย กว้างขวางขนาดนี้พอน่ะ
คันเฮ็ดขึ้นแล้วนี่
แม่น ส่ำเฮือนหลังหนึ่งบักใหญ่เด้น
ลายนี่สอง
แม่น
ลายสาม ให้เพิ่นโยนเสีย
เออ
หลังนั้น เพิ่นมาอยู่
โอ้ แม่นแม่น มันจังถืกหลัก
ผู้ใดก็ท่วง ผู้ใดก็
เพิ่นว่าอั่นมันอยู่หลังโบสถ์โพด หม่องกุฏิเพิ่นอยู่ มัน
เพิ่นว่ามัน
แม่น มันบ่ถืกโฉลก
มันก็ค่อยถืกเนาะ
แม่น
ถืกแล้ว
บ่ถืกตำรา
ถืกตำรา มีองค์ใดดอก มีแต่หลวงพ่อ
<laughs>
ชาลี
ครับ
มาอยู่นี่เป็นโฮงเฮียน
เออ
เรา สมมาสร้างมาแปลงอยู่ดอก
อืม
ผมก็นับถือหลวง
เออ สาธุ โบสถ์ก็คราวเดียวแล้วเนาะพ่อ
แล้ว คนมีศรัทธา คน
เออ เออ
ต้องมีแนวผู้มาซอยจนได้
เออ แม่นแม่น พระอาจารย์สร้าง โอ้ย ซั่วสิแล้วเนาะ 10 ปีพุ้น
โอ้ย บ้านจึง 10 กว่าปี
อันนี้คราวเดียวเด้นี่แม่ บึ้มบั้มคราวเดียว
คราวเดียว ศรัทธาเพิ่นหลาย
ศรัทธาเพิ่นหลาย
วาสนาเพิ่นดี
พ่อตาก็อยู่บ้านนี่บ่
ครับ ทีแรกอยู่โนนสวรรค์ตั๊ว
โอ้ โนนสวรรค์
บ้านเกิดเด้
โอ้
พ่อแม่พาย้ายออกมาอยู่บ้านหนองแสง
อ๋อ
ออกจากแสงมาบ้านนาล้อม นาอยู่ทั้งที่
ก็เลยมาอยู่โนนพี้ติ
เออ มันอยู่โนนพี้
คนก็เลยออกมาอยู่นำติบัดนี้
ครับ หลาย สาธุ มีมาอยู่หั่นแถวเดียว นาพ่อซื้อไว้ รอทาง
เออ
ขายหมูล็อกละ 100 ละ 100 มาอยู่
อ๋อ
พ่อ หลายคนหลายคน
ล็อกละ 100 ก็บ่แม่นว่า พุทธพ่อตาพระอาจารย์นี่ย่างไปพุ้นละ พระอาจารย์นี่ย่างไปกุฏิหลวงพ่อพุ้นละ
นิมนต์
สิย่างไปกุฏิหลวงพ่อพุ้นละ เออ แล้วเบิ่งเพิ่นยกเสา เพิ่นว่า 9 โมง 9 นาที เพิ่นนำก่อนเนาะ
เพิ่นนำก่อน
<laughs>
หลายหลวงพ่อหลายหลวงตา มาที่ห้องมาห้องนั่น
เออ
หลวงพ่อชาลี
หลวงพ่อชาลี
แต่กี้อยู่พู้นศาลา
เออ
โมเมน
ครับ ศาลา โอ้ เลยย้ายมาพี้เนาะ
เลยย้าย
เอาเพิ่นบ่ย้ายออกมานี่ คือผู้ใหม่
ผู้ที่เท่าใดบ่
โอ้
เพิ่นเลยมาซ่อมแซมขึ้นมา
เออ จักเดือนพอสิแล้วเนี่ย กุฏินี่
จักเลย
<laughs> ไปเรื่อยๆ ที เดี๋ยวได้เงินเนาะ
บางที่ว่าเพิ่นมีผมมาซอย
โอ้ แม่นแม่น
เพิ่นอาจารย์ โอ้ย เพิ่น บางไปยังบ่ ว่าสิบ่แล้วไง เฮ็ดบ่ทันโดน
แม่นแม่น คราวเดียว
พอ 3 ปี 4 ปีแล้วพอเนาะ
อยู่ประมาณ 3 ปีนะพ่อ
เนี่ยแม่น
3 ปีนะ
บาดนี้มาเทอันนี้ ไว้ซะก่อนจังค่อย
เออ
มาเทนี่ก็ปีเดียวแล้วเลย
เออ คนบุญหลายเด้
บุญหลาย วาสนาหลาย
วาสนาหลาย กุฏิเพิ่นก็สิคราวเดียวละ
คราวเดียว บ่โดนดอก
แต่รถยังมีคนมาถวายเว้ย
อันทางพระทางอื่นมาเพิ่นก็เห็นหลายไปหลาย
เออ
มาซอยเนี่ย
เออ
ซอยทางพระ เอาใส่มีแต่โยมนี่
เออ
เส้นเพิ่นใหญ่
<laughs> เอาได้ย่างพุ่นก็ได้พอ ย่างไปหาเพิ่น
เพราะว่าตัวนี้มันสิแล่น
ต้องถามช่างเขาเด้อ เพิ่นสิเฮ็ด
เพราะว่าตัวนี้มันสิแล่นมารับตัวนี้พอดี
เพิ่นเตะเสาแล้ว เพิ่นสิเทปูนอัดเด้ ปูนบ่ได้เลยเด้นี่ คันแก้ต้องแก้เดี๋ยวนี้เด้ คันขึงสิบ่ได้เตะเสานำบ่ พ่อใหญ่ตู้ เพราะว่า
เอาลายนี้ก่อนนะพ่อ
เพิ่นขึงเสียไปก่อน จั่งค่อยมาเตะเสา
บ่ เพิ่นมีเทคนิคเพิ่นอยู่ดอก
แค่
อาทิตย์โต เพิ่นมีเทคนิคเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นสร้างบ้านแปลนเมืองมาจนว่านั่นแล้ว เออ
โอ้ เสาร์วันอาทิตย์ด้วย
หืม
เสาร์วันอาทิตย์
ดี
ดามันบ่ได้ มันเสาเฮียนสองชั้นตัวนี้
ผมเอา 500 กล่องกับอันโยมมัน โยมอยู่บ้านเพิ่นฝากมา 100 หนึ่ง
นี่พระเจ้าต้องบุญหลวงต้องบุญหา